การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรปีมะแมนะครับ หรือว่าคนเกิดปีแพะนะครับ ในช่วง สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีมะแมนะครับ ว่าคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในนักษัตรปีใดครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายดวงชะตาภาพรวมของนักษัตรคนเกิดปีมะแมทั้งหลายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอนะครับ สำหรับวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของนักษัตรปีมะแมนะครับ สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายนจะเป็นช่วงเวลาที่การทำงานทำสิ่งต่างๆของคนเกิดปีมะแมนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาในเรื่องงานได้การทำงานทำสิ่งใดดูจะไม่ราบรื่นนักนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเจอปัญหาติดขัดหรือว่ามีปัญหาในเรื่องงาน ปัญหาที่จะต้องระวังคือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของตัวคุณในสถานการณ์ต่างๆ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับ ตัดสินใจให้รอบคอบ ตัดสินใจให้เด็ดขาด ระวังในเรื่องของการตัดสินใจให้ดีระวังจะนำมาซึ่งปัญหาต่างๆได้ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมนอกจากจะมีปัญหาในเรื่องงานแล้ว สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการมีปัญหากับผู้คนนะครับ การมีปัญหากับคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานนะครับ หรือว่าลูกน้อง หรือว่าเพื่อนร่วมงานเป็นไปได้ทั้งสามกรณีที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีมะแม่นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบ ห้า มิถุนายนนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีมะแมจะต้องระวังทั้งปัญหาที่มาจากเนื้องานที่มาจากการตัดสินใจ หรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามารวมถึงปัญหาที่มาจากเพื่อนร่วมงานด้วยเช่นกันนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมครับขอให้คนเกิดปีมะแมนั้นตั้งรับปัญหาต่างๆด้วยสติและแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยปัญญานะครับแล้วคุณจะผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตา เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะแมนะครับในช่วง สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมครับต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดปีมะแมกับไพ่สองคทาจะพูดถึงการเงินที่พอมีแต่ยังไม่มั่นคงนะครับเรียกได้ว่าการเงินยังไม่ค่อยดีนักมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเงินขาดมือได้หรือว่าเป็นลักษณะของการเงินที่เรียกได้ว่าหมุนเงินได้ไม่คล่องตัวสำหรับคนค้าขายหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องระวังตรงจุดนี้ให้ดีด้วยนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมต้องบอกว่าการเงินไม่ค่อยดีนะครับนอกจากการเงินที่มีเกณฑ์จะขาดมือแล้วต้องระวังในเรื่องของการเงินที่ระวังจะมีปัญหากับผู้คนในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่ามักจะมีเรื่องให้ผิดใจกับคนในเรื่องเงินได้ต้องระวังให้ดีให้ใครยืมเงินระวังจะไม่ได้คืนหรือว่ามักจะมีปัญหาเสียเปรียบคนในเรื่องเงินอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมต้องบอกว่าในช่วง สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้มีรายรับเข้ามาก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปเก็บเงินไม่อยู่ระวังในเรื่องของการใช้เงินให้ดีนะครับจะใช้จะจ่ายอะไรคิดหน้าคิดหลังให้มากครับสำหรับในเรื่องของโชคลาภนะครับดวงโชคลาภของคนเกิดปีมะแมในช่วง สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ไม่โดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ต้องดูให้ตามพอเหมาะพอสมก็แล้วกันการเงินส่วนใหญ่ของคนเกิดปีมะแมจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองหรือมาจากการที่คุณนั้นหาได้ด้วย กำลังของตัวคุณเองซะมากกว่านะครับที่จะเป็นเรื่องของโชคลาภเพราะฉะนั้นหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมก็แล้วกันครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะแมนะครับในช่วง สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตา เป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะแมนะครับในช่วง สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมต้องบอกว่า สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีมะแมกับคู่รักไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอกับปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ความสัมพันธ์นั้นจบลงหรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้บางสิ่งบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีมะแมนั้นจบลงได้จะต้องระวังให้ดี ในคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ไปถึงจุดสิ้นสุดหรือจุดที่เรียกได้ว่าทางตันเพราะฉะนั้นคุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหานี้อย่างไรมีเพียงแต่คุณและคนรักเท่านั้นที่ตอบได้นะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมถ้าเป็นคนที่ครองคู่กันอยู่แล้วหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าระวังในเรื่องของความขัดแย้งระวังปัญหาหรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามากระทบความสัมพันธ์แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและคนรักนั้นมีปัญหาได้นะครับจะต้องระวังให้ดีเกิดความขมขื่นเกิดความไม่สบายใจในความสัมพันธ์มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับนักษัตรคนเกิดปีมะแมครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับเจอคนที่เข้ามาก็ไม่จริงใจคนที่ใช่ก็ยังไม่เจอนะครับคนที่เจอก็ยังไม่ใช่นะครับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะแมผ่านพ้นไปนะครับในช่วง สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ขอให้คนเกิดปีมะแมนั้นตัดสินใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่างมีสติและรอบคอบให้มากครับดวงชะตาความรักผ่านไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดปีมะแมท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัว แบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาเวยพรนักษัตรคนเกิดปีมะแมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ